ส่วนอันนี้คือมะละกอที่เราได้ทำการเพาะไว้แล้วก็ลงปลูกลงกระถางไว้แบบนี้ อันนี้เขาก็มีอายุที่ลงปลูกลงดินได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนไปเด็ด มะละกอที่จากต้นนะครับเอาเลยนะครับ เมล็ด อันไหนที่ลอย ให้เพื่อนเอาออกทิ้งให้หมดนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ครับเนี่ยนะครับ เอาผ้าที่ห่อเมล็ดเราแบบนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ทุกๆเจ็ดวันให้เพื่อนลองมาเปิดดูครับ เพราะว่า เมล็ดที่สมบูรณ์เขาอาจจะออกก่อนก็ได้ครับ ก็หลังจากที่ผ่านไปเจ็ดวันถึงสิบสี่วัน อันนี้เราจะมาแกะดูนะครับ อันนี้เม็ดมะละกอเราก็งอกแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แต่การใส่ควรใส่อย่างน้อย สามเมล็ดขึ้นไปนะครับ ใส่ไปเลย โรยบางๆแบบนี้เลยครับเนี่ยโรยเข้าไปเลย ไม่ต้องหนามากครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นก็ให้เอาไปไว้ใต้ต้นไม้หรือในที่ร่มหรือที่อะไรก็ได้ครับ ที่ทุกคนมีนะครับ หลังจากที่ผมได้เพาะเมล็ดแล้วก็เอาลงดินไว้ รอมันโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมดินนะครับ อันนี้จะเป็นเศษกิ่งไม้กับใบไม้ที่ผมย่อยไว้แบบนี้นะครับเนี่ย ว่าจะใช้แกบนะครับเนี่ย โรยไปอีกชั้นหนึ่งโรยไปเลย จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เอาน้ำหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ของยี่ห้อแป๊บผมก็จะราดแบบนี้อีกทีนะครับเป็นชั้นๆนะครับ จากนั้นผมจะตามด้วยใบไผ่อีกทีนะครับ ต่อจากนั้น ทุกๆวันให้เพื่อนรดน้ำนะครับเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้วผมก็จะมาปั่นอีกทีนะครับ อันนี้เมื่อเราปั่นคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนยกให้มันเป็นโคกหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นพื้นเรียบนะครับ เพราะว่าทำไมถึงบอกให้ต้องยกเป็นโคกหน่อยครับ ถ้าเกิดเราไม่ยกนี่ ถ้าพื้นที่ที่เราระบายน้ำได้ดี พื้นที่ราบที่ลุ่มอย่างเงี้ยผมบอกเลยจะเกิดน้ำท่วมขังนะครับ เราต้องยกเป็นโคก ยกเป็นเป็นเนินขึ้นมานะครับ เป็นหลังเต่านะครับ เมื่อเรายกเป็นโคกเนินแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อน แหวกร่องตรงกลางนะครับ เพื่อเราจะเอามะละกอมาปลูกแล้วนะครับ อันนี้คือมะละกอที่เราได้เตรียมเอาไว้ตั้งแต่การเพาะเมล็ด เอามาลงถุงแล้วก็ที่เราจะมาปลูกลงดินแล้วนะครับทำไมผมถึงบอกให้ใส่ สามเมล็ดขึ้นไปครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาจะไม่เท่ากัน บางเมล็ดเขาอาจจะโตหรือไม่โตก็ได้ครับ ที่ผมบอกให้ใส่ไปสามต้น และอย่างต้นเขายังเล็กเรายังไม่รู้ครับว่าเพศของเขาเป็นเพศไหนครับ แต่ถ้าเราปลูกไว้ต้นเดียวเนี่ยผมบอกเลยความเสี่ยงจะสูงครับ ถ้าเกิดได้ตัวผู้มาเราใช้เวลา เจ็ดแปด เดือนไปเนี่ยเสียเวลาเลยนะครับ เราไม่ได้กินผลเลย แต่แล้วก็เอาลงปลูกได้เลยนะครับส่วนการปลูกของผม จะไม่เอาอะไรมารองก้นหลุมนะครับ ผมจะใช้ดินที่ผมได้เตรียมได้หมักเอาไว้แบบนี้เองนะครับ แล้วก็เอามะละกอลงปลูกได้เลยครับ แบบนี้ การที่ผมเอาลงปลูกแล้วผมจะเอียงต้นเล็กน้อยนะครับ นี่ แต่การเอียงต้นขอให้ทุกคนให้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะว่าทิศตะวันออกคือแสงก็จะขึ้นเพื่อในการรับแสงแดดนะครับแล้วก็เอาดิน ของเราตรงนี้กบเลยนะครับส่วนการกบดินของเราผมบอกนะครับ อย่ากบที่โคนต้นนะครับ ให้แค่พอดีดินเก่าของเขาเนี่ยอันนี้คือดินเก่าของเขาเห็นไหมครับเนี่ย แค่นี้พอครับ เนี่ยสาเหตุหลักที่เราเอาไปปลูกแล้วมันตายทำไม มันเน่าเพราะว่าเราเอาดินไปกบไว้โคนต้นเขาหมดนะครับ อย่าไปกบโคนต้นนะครับแล้วก็กดแน่นๆเองแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนำเศษหญ้าเศษฟางมาปกคลุมด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนรดน้ำตามเลยครับ ส่วนการลงปลูกผมก็จะปลูกในช่วงเย็นนะครับผมจะไม่ปลูกในช่วงตอนเช้านะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมยังจำคลิปเก่าอยู่ได้ไหมครับตั้งแต่ผมเพาะเมล็ด การเตรียมดินจนเอามาปลูกลงดินแล้วนะครับ ส่วนการดูแลการใส่ปุ๋ยยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ดูตอนแรกๆก็ให้กลับไปดูตอนแรกครับจะได้เข้าใจนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ